สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เฟิร์นพามาชมบ้านพฤกษา สิบสี่ เอ จ้า หลังนี้เลย วันนี้พามาชมบ้านแฝดนะคะ ในเนื้อที่ สี่สิบหกจุดสี่ ตารางวานะคะ หลังนี้เป็นบ้านแฝดสี่ห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ มีสนามหญ้ากว้างๆนะคะ ไว้ตั้งแคมปิ้ง หรือเอาไว้ปาร์ตี้หมูกระทะก็ได้นะจ๊ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บอกเลยว่ามีลูกค้าเข้าชมบ้านตั้งแต่ยังทำไม่เสร็จนะจ๊ะ บอกเลยหลังนี้ใครอยากได้ต้องรีบนะจ๊ะ ต้องรีบจองนะคะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีห้องโถงกว้างๆแบบนี้แล้วนะคะ ห้องครัวนะคะ ก็จะมี หน้าต่างระบายอากาศให้แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้คือเป็นโซนห้องครัวนะคะ ก็ต่อเติมเคาน์เตอร์บาร์ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องด้านล่างนะคะ ก็คือสามารถทำเป็นห้องผู้สูงอายุหรือว่าเป็นห้องทำงานเล็กๆก็ได้ค่ะ ในส่วนข้างบนนะคะ เป็นยังไงไฟห้องโถงสวยงามมากแม่ นี่นะคะ ข้างบนนะคะก็จะมีสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นโทนขาวดำนะคะ ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมด สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะคะ โครงการนี้ตั้งอยู่ในซอยวัดลาดปลาดุกนะคะ เดินทางง่ายมากๆนะคะ อยู่ต้นสายวินรถตู้งามวงวานนะคะ แล้วก็พาต้าปิ่นเกล้านะคะ โครงการนี้ก็คือจะมีรถตู้นะคะ หน้าหมู่บ้านเลยเป็นต้นสายนะคะ ในช่วงเช้านะคะ ใครที่เดินทางทำงานในเมืองนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อนัดชมบ้านได้นะคะ ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ด้านบนได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ
ค่ะ